ขวดใหญ่ๆแค่
10 บาท
10 บาทนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือร้านที่มีทั่วแช่ทั่วไปเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกินแล้วกระชุ่มกระชวยดื่มแล้วทำให้กระปี้กระเป๋า
แม่
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
สดชื่นนะครับฉะนั้นนะครับตอนนี้ขออนุญาต ตรงที่ด้านหน้าของผมมองจุดตรงที่พี่น้องตรงแม่ค้ายืนอยู่ที่เพิ่นยืนถ่ายอยู่แล้วเนาะลุกขึ้นแล้วหันหลังกลับนะครับไปที่บูธงานของเราแจกฟรีอายุ18
ใช่ แม่นแม่น
ปีขึ้นไปเดินไปรับได้เลยนะครับขออนุญาตตั้งสัก3 แถว
ครับผม
ขันบ่ตั้งแถวมันสิบ่เป็น
ระเบียบ
สาวน้อย
สาวน้อย
ขันบ่ตั้งแถวมันสิบ่เป็นสาวน้อย
ครับผม
เพราะนั้นนะครับเราแจกฟรีกับเครื่องดื่มสมโอทีนะครับไปที่ไหนไปด้วยกันไปทุกที่แจกฟรีสุดๆหมองขออนุญาตคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวเช็คเศร้าให้แล้วสักก่อนเนาะนะครับเอามา
ครับ
ดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านตู้แช่ร้านสูตรซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละ10 บาทนะจ๊ะ
แม่นดิ
เอา
โอ้
ผู้บ่าวคนแรกแกแหก ฮะ อ๋อ ลำนี้ลำจริงไหมวะจ่า ผู้บ่าวคนแรกแกแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บาดนี้ เบิดหน่วยไล่เด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำให้ดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขบัตรมาออกโตกาไอ้มีคนไม่แบบบ่เงินกันหักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวนี้ ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลา ใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกแกแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแลูกเคยแม่หุ่นตี อายละปีดพากันอย่างนี้ โอ้ ยเยี่ยมน้องสาว งายทองปังงา ปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกแกแหกอกหักแกเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือนั่งอายลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่หุ่นตี อายละปีดพากันอย่างนี้โอ้ ย ทิมน้องสาว ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้หักเลย โอ้ ย คือเสียใจ แท้นอ โอ้ยเนาะ ผู้มักบาฟังลำก็ได้ค่ะ เสียงอ่ะสิบ่มีจักหน่อยเด้อจ้าเด้อแหบแหบเด้อพี่น้องฟังแหบแหบเนี่ยเนาะจ้าเนาะ
เลิศ อุ๋งอิ๋งเราขึ้นเวทีแล้ว อ่ะมาได้ค่ะเด้อ ตั้งใจการกุศลด้วยกันนะคะวันนี้นะคะ ถอดแล้วมาเด้อพี่น้อง
คนละเพลงนะคะเด้อ ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่เมาก็ยังจังลูกลองลองคักลอแน่บ่ต่อแล้ว เพื่อนคือมวนแต่ข้างเวทีด้วยริมน้ำเมา ไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาถือผ้าแขนแฟนก็สิเอามักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนนอนอยู่ทางงานบุพเพนำพาผสมสายตาแรงบุญบันดาล มักเป่าฟังลำอยากชวนไปนำแค่ร้อยหวานอายเป่าลำคานขอลายได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายไทยเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวบ่ลำอยากได้แนวดีลูกหลอกพาออกมา ลำสอดแจ้งยังขับรถต่อพอคนเลี้ยงทางรักแรกพบพอจบเป็นยังเป็นยังกะสันอายอยู่เคียงข้างน้ำลำเมื่อยสิได้บ่นอ มักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีเดพอสิเดบอกขอถามสามคำมักเป่าฟังลำไปน้ำได้บ่ผู้โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีนาทีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งแต่ปีศาจติตัดเออแต่งชายมาโซ แต่ขึ้นสะอ้อนน้ำเมื่อตำมัวมักเมาฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลัวหล่อจอกให้หวานยานแม็กไปเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไป หัวใจแรกเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใช้บ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบางฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอกขอถามสามคำมักเป่าฟังลำไปนำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนเป็นศิลปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งแต่ปีศาจปีศาจเมื่อแต่งชายมาสอ ใส่ขึ้นสะอ้อนน้ำเมื่อตะมัวบักเปล่าฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลวนหล่อจอกให้หวานยานแม็กไปเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่ทั้งหานอย่าเสียอายไป หัวใจแรกเจอ เจอคนใจบ่ได้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ได้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบางฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอกขอถามสามคำสิเดบอกขอถามสามคำมักเบาฟังลำอีหลี เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ